สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะไปก่อจราจรในบอสตันแล้วนะ จากที่ฝ่ายประชาธิปไตยนะ ได้กุเรื่องวางแผนนะ จนเกิดการต่อสู้ที่เล็กซิงตันขึ้นมาแล้วนะครับ จอร์จวอชิงตันก็ได้ขึ้นเป็นผู้นำสูงสุดนะ เนี่ยนะครับ สงครามที่สู้กันด้วยความโกหกหลอกลวงนะ สู้กันด้วยข่าวนะครับ เพื่อหลอกเอาชาวบ้านนะ ประชาชนนะครับ ดึงมาอยู่ฝ่ายพวกตัวเองนะครับ แต่คอนเนอร์นะ ต้องจำไว้นะครับ ไว้พวกที่มันชอบโกหกหลอกลวงเนี่ย เดี๋ยวสุดท้ายนะ มันก็จะต้องหันมาเล่นงานเรานะครับ อย่างเจ็บแสบแน่นอนนะ และเราจะต้องเจ็บปวดอย่างที่ ไม่สามารถรักษาตัวเองได้เลยนะครับ แต่ช่วยไม่ได้นะครับ ทางเลือกน้อยนะ ยังไงเขาก็ต้องเลือกทางใดทางหนึ่งนะสำหรับเจ้าหนุ่มอินเดียแดงคนนี้นะครับ ถ้าไม่ช่วยฝ่ายนี้ก็ต้องไปอยู่ฝ่ายพวกอังกฤษนะ เราจะจัดการมัน คือผมไม่ชอบเลยอ่ะ ไอ้ซามูเอลอ่ะ มันพลิกลิ้นกลับไปกลับมานะครับ แล้วก็มันเหมือนโดนซามูเอลหลอกใช้อ่ะ เอาจริงอ่ะ ไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยดูไปดูมาก็เหมือนจะเคยมาแล้ว อ๋อ ตรงนั้นไง ตรงหอคอยครับ โห แล้วเราขึ้นทำไมเนี่ย อะไรอ่ะ มีหมาครับ เฮ้ย ดูดิ เฮ้ย น่ารักว่ะ เจ้าของไปไหนอะ ฮะ มีประภาคารผีสิงอยู่ตรงนั้นนะครับ เฮ้ย เจ้าหมาน้อย อ๋อ มีคนอยู่นี่ครับ <laughs> เดนิเอลบูนนั่นเองนะครับ เฮ้ย แล้วมีม้าด้วย เอ้า เอากันใหญ่ครับ
Hold and state your business!
อ๋อ บอกว่าให้หยุดครับ แล้วบอกธุระของแกมานะครับ Conflict Room นะ ผมมาตามหาอิสราเอลพัตนัม
I'm looking for Israel Putnam.
คำสั่งใครล่ะ
On whose orders?
ซามูเอลอดัม
Samuel Adams.
ตามฉันมา
Follow me.
นี่ ไม่ใช่บังเกอร์ฮิลนี่
This is not Bunker Hill.
ใช่ ที่นี่บริด
Aye, it's Bridge. There's been some
พอดี มี ขอโต้แย้งเกี่ยว กับที่ที่เราจะตั้งแคมป์กันนิดหน่อย
Disagreement as to where we should encamp.
Any news from Boston?
มีข่าวจากบอสตันไหมบอกทอรี่ไม่ขยับเลยและ
The Tories aren't moving,
ทุกครั้งที่เราผลักดันเข้าไปเรา
and any time we try to press them,
เสียคนไปเยอะมาก
we lose a dozen men. I think Putnam and the others plan to assemble artillery on these hills.
ผมคิดว่าพุทธนำและ คนอื่นๆเนี่ยกำลังสะสม ปืนใหญ่บนภูเขานี้
A good shelling might make the Redcoats rethink their strategy.
ไอ้ลูก กลมๆเนี่ยน่าจะทำให้พวกเสื้อแดงเนี่ยทบทวน กลยุทธ์เรื่องจอห์นพิตแคนล่ะบ้า
And what of John Pitcairn?
That bastard's the cagiest of the bunch.
นั่นหาตัวยากสุดแล้วในตอนนี้โผล่หน้ามาแค่
He's appeared time to time to taunt us or send regards by way of cannon fire.
บางครั้งตอนมา ยั่วเราหรือไม่ก็ ตอนมายิงแคน นอนทักทายเรา นะไม่เป็นไรหรอก
It's all right, though.
อีกไม่นาน
He'll have what's coming to him soon enough.
เดี๋ยวเขาจะได้เจอดีแน่ โอ้โหครับ ได้ยินเสียงปืนยิงกัน ตุ้มตามตุ้มตามเลยนะน่าจะเป็นเสียงปืนใหญ่เลยนะมันดังขนาดเนี้ย โอ้โหครับดู นี่มันกลางสมรภูมิจริงๆแล้วมั้งเนี่ย
Putnam's just up ahead.
ผมไม่สนเหตุผลของคุณหรอกนะสุภาพบุรุษ เราควรปักหลักบนบังเกอร์ฮิลล์บลีสอยู่ใกล้เมืองก็จริงแต่มันก็อยู่ใกล้ปืนใหญ่ไปด้วย ฉันขอสั่ง โอ้โหครับ ขาขาดเลยอะ ผมเบื่อแล้ว จะกลับไปที่บังเกอร์ฮิลแล้วนะ โชคดีสุภาพบุรุษใน บนพัดน้ำไหวกว่าผมมา
General Putnam.
หาจอห์นพิทแคน
I'm looking for John.
มีบางคนบอ
I was told you would be able to help me find him.
กว่าคุณช่วยผมหาตัวเขาได้ เขาซ่อนตัวอยู่ในเมืองไม่มีเหตุผลที่เขาต้องออกมาด้วยตราบใดที่เรือใหญ่นั้นระดมยิงปืนใหญ่เนี่ยไม่มีทางบีบเขาออกมาได้ แล้วถ้าเรือนั้นสะดุดล่ะ จอห์นผู้น่าสงสารคงโดนดันตูดให้ลุกออกมาสู้แน่ๆคุณจะ โบกธงนี่หลัง
I shall fly this flag to signal my success.
จากที่งานของผมเสร็จแล้วผมจะกล่าวสดุดีให้นายนะในงานศพนะ โอ้อะไรวะเนี่ย without no taking damage ด้วยนะ ผู้นำฝั่งเราที่ทำไมมันมีแต่ตัวยังไงก็ไม่รู้นะครับเนี่ย ฮะ โอ้ มันชนะสงครามกันมาได้ยังไงวะเนี่ย โอ้โหครับ อะไรอ่ะ โอ้โหครับ โอ้ เราจะตายเพราะลูกปืนใหญ่เนี่ย เอารถไฟทางนี้ก็ไม่ได้ เราไต่ ตึกข้ามไปเลยดีกว่าครับ โอ้นี่คือบอสตันเหรอนี่มันบอสตัน เฮ้ยบอสตันกำลัง โดนยิงระเบิดขนาดนี้เลยครับ อะไรเนี่ย โอ้ พวกแสดงครับ อย่าให้มันเราแล้วมันเห็นเราปุ๊บนี่มันเอาเราเลยนะครับ โอ้แล้วเราต้องไปที่เรือครับโอ้บอกว่าอย่าโดน damage ครับ ลงข้างล่างไม่ได้เลยนะเนี่ยดูเห็นไหมครับนี่อยู่เป็นกองทัพเลยอ่ะ โอ้ยโดนอีกละ ว่าทำไมมันแม่นยังวะฮะ เราจะไปทางซ้ายบ้างครับเมื่อกี้ไปทางขวาไม่ปลอดภัยนะ อู้อู้อู้ อู้อู้ไปไม่ถึงไหนเลยครับ โธ่เอ้ย อ๋อโอเคโอเคครับมันมีจุดเขียวอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เขียวไกลครับ โอ้ย ว่ามันจะโอ้โหทำไมรอบนี้ โอ้ยืนกองทัพเลยครับ ไม่ได้นะตรงนี้นะ ขอข้ามตรงนี้ครับ ข้ามไปโอ้ยจะถึงอยู่แล้วไม่ ภารกิจเหมือนง่ายแต่ไปไม่ถึง นี่มันคืออะไร เอ๊ะ ไปครับ โดด ไปเลย จะยิงเข้ามาตรงกลางครับหลบไปทางซ้ายหน่อยแล้วก็หลบมาทางขวาครับ นี่เราเริ่มจำตำแหน่งลูกระเบิดได้แล้ว ตรงนี้นะ รัดไปเลยครับ โอ้โหดูครับ ปืนใหญ่ที่ยิงไปมาเลยนะโอ้โห เดี๋ยวเลย นะครับ โอ้โห มีทหาร พวก พันธมิตรด้วยนะครับ อ๋อฮะตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละมันจะยิงเราลงมาเลย โอเคครับ โอ้เสื้อแดงอยู่ตรงนี้นะ โอ้แล้วมันหันหน้ามาทางนี้ด้วยไปเลย โอเคครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้ยผิดคาดผิดคาดผิดคาด โอเคเราขึ้นมาบนเรือแล้วครับปลอดภัยแล้วนะ ทางนี้ไม่มีระเบิดละเราต้องไปที่เรือเล็กครับ ว่ายน้ำไปครับว่ายน้ำไป กดยังไงดำน้ำเนี่ยอยู่ครับ ต้องอย่าให้มันจับเราได้นะ แล้วเราดันเสือกว่ายมาตรงนี้ เฮ้ยเราต้องจุด เรือปืนใหญ่นี่ให้ได้นะครับ โหครับ เข้าไปใกล้เรือมันจะจัดการเรานะ เดี๋ยวขอเช็คอีกทีนึงนะครับ ต้องจำคิว เกนาดิเออร์ครับ ไม่รู้มันคือตัวอะไรเฮ้ย อะไรแม่งไม่ทันไรมันเห็นเราละ ล่อตัวนี้ก่อนเลยครับที่มันเห็นเราเนี่ย ลงไปครับ นี่เพื่อนมึงตกต่อหน้าต่อตานี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวกันเลยเหรอ ลำบากครับลำบาก อ๋อหมายถึงไอ้ตัวอ้วนนี่แน่เลยครับที่เราต้องกระโดดฆ่านะ งั้นเราจะปล่อยมันไปครับ ภารกิจคือต้องโดดฆ่ามันนะ เราต้องไปจัดการในพวกนี้ก่อนครับพวกนี้มัน เอ้ามันเห็นอีกแล้ว เฮ้ย โถ่เอ้ย ใจเย็นๆคอนเนอร์ใจเย็นๆ ใจเย็นๆคอนเนอร์ ต้อง assassinate นะครับ Grenadier อะไรสักอย่างนะ ไม่รู้มันคือตัวไหนนะแต่มันต้องเป็นตัวแบบที่ไม่ปกตินะครับ ไอ้นี่มันหันหน้าไปทางนู้นอ่ะเราต้องฆ่ามันก่อนนะถ้าฆ่ามันได้นะครับ ขึ้นเรือได้ตรงไหนโอเคครับขึ้นตรงนี้ได้นะ เนี่ย อาจจะเป็นตัวอ้วนนี่ก็ได้นะครับ จัดการตัวนี้ก่อนครับ เอา โอ้ยโดนเห็นอีกละ เราจะเป็นนักรีเซ็ตในตำนานนะครับ เอาให้เถอะ ทำไมภารกิจแค่นี้ทำไม่ได้เนี่ยฮะ โอ้ยโอ้ยโดนเห็นแล้วคอนเนอร์เอ้ย ต้องดำน้ำไปครับ ดี โอเคครับเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้นี่หว่า โถ่เอ้ยเอาแต่มันได้ไม่นาน โอ้โห ถ้าเป็นไม่ได้ต้องจัดการในตัวนั้นก่อนไหม มันจะเดินไปทางไหนเอ่ย โอเคเนี่ยเอาตัวนี้ก่อนครับ เอ้าทำไมมึงไม่โดนลงดึงลงน้ำเนี่ย จะเอาจริงแล้วนะผมบอกเลยผมจะเอาจริงแล้วนะ นี่ไม่ใช่เวลาการล้อเล่น เราต้องตีอ้อมไปหน่อยครับเพราะจะมีไอ้สองตัวนี้ที่มันมองมานะ เนี่ยพอมันหันไปเราก็เข้าไปครับ โอเคครับ ถ้าเราเกาะขึ้นไปบนเรือได้เราจะเร็วกว่านี้ มา เสร็จแล้วมาที่ช่องนี้ครับ แผนเดิมนะ เนี่ย500อ้วนไปก่อนครับ นี่ เอาข้างหลังอีกตัวหนึ่งดีไหม ข้างหลังนี่มีอีกตัวหนึ่งใช่ไหม ไปดูหน่อยครับ อ่าฮะไอตัวนี้ยืนอยู่เฉยๆครับ อ๋อไม่เฉยละไม่เฉยละไม่เฉยละลงหน่อย ถ้าเป็นไปได้เราแบบจัดการ2คนเลยอ่ะไต่ขึ้นไปข้างบนครับ เนี่ยจังหวะแบบเนี้ย เฮ้ยทำไมมันเห็นแล้ววะ ขึ้นไปดิ แต่ก่อนอื่นต้องจัดการไอ้ตัวนั้นก่อนครับมันเห็นเราไต่ขึ้นมา มันแหงนมองเราใหญ่เลยอ่ะ เราต้องใช้อาวุธนักฆ่านะ โงกหน้าไปดูไว้ครับ มาอีกทีมันโดนแน่ครับ เอาไม่ถึงครับลูกรักไม่ถึงนะ เฮ้ยงั้นต้อง เบาลูกดอกสลบครับ เป็นลูกดอกยาพิษนะ เอาละครับมาแล้ว การมันจัดการมันจัดการมันจัดการมันไม่ถึงอีกแล้ว อะไรเนี่ย มันฆ่ายากขนาดนี้เลยเหรอ มาลงไปหน่อยครับ เฮ้ย ทำไมมัน ไม่ลงไปเกาะตรงเสากระโดงอะ มันมาเกาะที่อันตรายอย่างเงี้ย อุ้ย เจอโลบดาร์ตไปเลยครับ การตอนเดินไปข้างหลังนะ อันนี้มันอยู่ข้างหน้าครับ มันสุ่มเสี่ยงไปนะ ตอนนี้แหละไม่มีใครเห็นมึงหรอก แต่ไอ้อ้วนเห็น เฮ้ย คือพอเราฆ่าเสร็จไอ้2ตัวนั้นมันจะเดินมาแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกะจังหวะให้ดีนะ ต้องเอาให้ อยู่กลางช่องนี้พอดีนะครับ มาแล้วครับ ตอนนี้แหละครับ นี่ มันเห็นได้ไงอ่ะฮะ แสดงว่าเป็นที่ระบบเกมแล้วครับ ที่เป็นที่ระบบเกมแล้ว เราอยู่ในพื้นที่2ดาวกระโดดฆ่าในที่ที่มีคนอยู่นะ มันมองเห็นครับ ใครรู้ เรารู้สึกต่อกันเช่นไร แต่เราสบตากัน ก็สั่นสะท้านไปทั้ง หัวใจ อย่าให้ใครเห็น ฉันกำลังจะมากระซวกไส้ อยากเก็บไว้ โอ้ย ยากครับด่านเนี้ย ผมรีเซ็ตมาเป็นล้านรอบได้แล้วมั้ง1 2 3 จ้วกเขาให้ โอเคครับ ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยนะ ตัวเนี้ย เวลาไม่อยากให้มันเดินมามันเดินมานะครับ อ้าวทีนี้มันไม่เห็นครับดูดิวดูมันทำครับ โอ้ยตัวหัวหน้ามันเดินมาจนได้ ไปละไปละ โอเคครับจังหวะนี้แหละปึ๊บเห็นฉันใช่ไหมเห็นฉันใช่ไหม โอเคครับมันขยับมาตรงนี้นะเราน่าจะฆ่ามันได้นะครับ เนี่ยครับ ลงมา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 กลับลงไป ดำน้ำเลย โอเคครับ ได้แล้วครับ เอาแล้วนะ เอาแล้วนะเอาแล้วนะ จัดการพวกแกแล้วนะ ไปครับเนี่ยมันขึ้นไปยืนมันอย่างนี้อีกแล้ว แล้วมันก็จะโดนเห็นนะสิมันทำอย่างนี้อะคอนเนอร์ รอจังหวะหน่อยครับ เราต้องรอให้หัวหน้ามันเดินอ้อมไปก่อนนะ จัดการตัวที่คุมบังเหียนนะครับ แล้วเราอยากจะกระโดดฆ่าตัวหัวหน้านะ ถือปากเรียกมาเลยครับ จึ๊กเขาให้ครับ เราต้องทำยังไงเนาะ ยืนล่อมันตรงนี้แล้วให้มันเดินมาไหม ถือปากเรียกไหมครับถือปากเรียกมันเดินมาไหม เดินมาครับ เสร็จแล้ว ขึ้นไปขึ้นไปแล้วก็โดดฆ่าครับเนี่ยเราได้กระโดดฆ่าหัวหน้าแล้วครับ ได้แล้วครับ ส่วนไอ้สองตัวนั้นนะผมบอกเลยนะ มันไม่รอดแล้วครับถ้าหัวหน้ามันไม่อยู่อย่างเงี้ย ว้า อย่าพลาดโง่ๆนะบอกเลยนะอย่าพลาดโง่ๆนะ ไปครับ แค่ไอ้สองตัวนี้ครับ ไอ้สองตัวนี้ถ้าเราขึ้นไปบนเสากระโดงได้ชีวิตมันจะหาไม่ครับ แต่เราทำอะไรของเราเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยแล้วเราจะมาพลาดอะไรง่ายๆอย่างนี้เนาะ ผมลนไปนะขอโทษนะครับผมลนไปนะเราจะมาเริ่มกันใหม่ครับ เราจะมาเริ่มกันใหม่ครับ โอเคเอางี้ดีกว่าผมขึ้นไปตรงเนี้ย แล้วผมก็โดดไต่เชือกนี้ไปครับ ผมว่ามันไต่ขึ้นไปได้นะ เนี่ย เนี่ยอย่างนี้สิคอนเนอร์แล้วก็ไปทางนู้นครับ อ่าฮะ อย่างนี้สิคอนเนอร์ ต้องยังไง แล้วเราต้องหาทางลงไปที่เสากระโดงข้างล่างครับ โดยการโดดไปด้านนี้ครับมันจะกระโดดเกาะมันตรงนี้ก่อนนะ แต่แล้วเราก็ห้อยครับปึ๊บครับ อ่าฮะอ่าฮะ อย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้ดีกว่าครับอย่างนี้น่าปลอดภัยกว่าครับปั๊บลงมา งั้นกลับมาด้านนี้อ่ะ ถ้าจะลงไปยืนตรงเสากระโดงนี่มันต้องยากขนาดนี้เลยเหรอฮะอ่ะกลับมาด้านนี้อ่ะ หันกลับมาด้านนี้ โอ้โหดูครับ ดูครับดูครับดูครับ ไม่ได้ครับ งั้นหันกลับมาด้านนี้เอ้าต่ำต่ำต่ำหน่อยครับอ่ะ ต่ำหน่อยอย่างงี้ อ่ะ เสร็จครับ เรียบร้อยครับ ปิดบัญชีครับ นี่ ขอรูทหน่อยสิ อ่าฮะได้ลูกธนูครับคือรูทของพวกนี้อย่างน้อยมันได้แบบพวกลูกปืนได้อะไรอย่างงี้นะครับเดี๋ยวรูทของให้เสร็จก่อนนะครับเผื่อมัน save ครับ เราก็จะได้แบบได้เปรียบหน่อยนึงนะ รูทสิรูทสิ เอาแล้วนะ เสร็จแล้วตรงนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อคือวางระเบิดครับ10 วิครับออกไปจากเรือครับ ไปเร็วว่ายไปเร็ว โอ้เสร็จไป1ลำแล้วครับ เยี่ยมมากครับเยี่ยมมาก อ่าฮะ ตอนนี้ภารกิจเราครับ จัดการไปแล้วนะเพราะฉะนั้น มันไม่ save ครับเพราะฉะนั้นมันไม่ save หรือนี่ เราต้องห้าม undetect เรือลำนี้ต่อไปครับ โอ้โหมันยากจริงๆครับอันเนี้ยถ้างั้นนะถ้ามันไม่ save เนี่ย พอเราอาจจะต้องเริ่มใหม่ครับ ผมต้องดูก่อนว่าผมกดอัดหรือเปล่ายากขนาดนี้ลืมกดอัดนี่เสร็จเลยนะ อ่าฮะไอหัวงอนครับ มีหัวงอน2ตัวครับอันนี้ งานหยาบครับ อันนี้งานหยาบครับ เราต้องลำดับการฆ่าให้ถูกต้องนะครับ ไอหัวหงอนตัวหนึ่งมันน่าจะเดินมาแถวนี้นะเมื่อกี้ อ่าฮะอ่าฮะ เนี่ยครับ โอเคครับ ไอหัวหงอนอีกตัวหนึ่งมันแค่หันหน้ามาเฉยๆนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปวางระเบิดได้เราก็หนีได้ครับ เดี๋ยวรอให้มันหันกลับไปกันก่อนนะครับ โอเคครับ มันได้ยินเสียงนะหัวหน้ามันร้องนะครับแต่มันไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ มันยืนคุยกันครับหันหน้าไปคนละทิศละทางครับ มีตัวหัวหงอนนี่ตัวเดียวนะที่มันจะหันมามองเราได้นะครับ แล้วมันอยู่ในมุมที่เราฆ่ามันไม่ได้นะถ้าเป็นไปได้เรารีบ ขึ้นไปแล้วก็ไปวางระเบิดครับ วางระเบิดซะ วางระเบิดซะ เสร็จแล้วก็หนีครับ หนีไปครับ ตายหมูแน่ครับตายหมูแน่ครับ ดำครับดำ มันเห็นเราครับนั่นแต่มันโดนระเบิดแล้วครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับเสร็จแล้วก็ขึ้นไปไอ้นี่ครับอ๋อผมรู้ละ ติดธงครับฝ่ายพันธมิตรนะครับเห็นธงนะเขาก็จะรู้ว่าเราจัดการภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะบุกจู่โจมพวกกองทัพอังกฤษนะครับ เรือปืนใหญ่ของอังกฤษโดนเราจัดการไปแล้วนะครับฝ่ายพวกอังกฤษนี่หมดตัวช่วยแล้วครับเอ้ยเฮ้ยโอ้ตกใจหมดครับ โอ้แล้วทำไมมันต้องขึ้นยากขึ้นเย็นด้วยเนี่ย อ่ะ ขึ้นได้แล้วครับ การครับเปลี่ยนธงครับ แทน เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็บินกลับครับอ๋อนี่มันเปลี่ยนเป็นธงอเมริกาครับ โอ้โหธงสมาพันธ์นะ ในที่สุดก็ผ่านครับ มันช่างยากเย็นเหลือเกิน เอาแล้วทำไมมันไม่ว่ายไปเร็วๆเนี่ยหมดแรงแล้วเหรอ โอ้ย อย่าบอกว่าแม่งภารกิจยังไม่จบนะ อะไรเนี่ย โอ้โหดูครับ <laughs> ดูไอ้นี่มันดีใจเกินเหตุครับดูครับ โอ้ยดีใจอะไรขนาดนั้น